สวัสดีครับ พี่โอ๋ นิติเทพ คูณค้ำหรือพี่รามพระเอกจากเกมอารยาตัวจริงเสียงจริงต้นฉบับครับ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ 30 กรกฎาคม 2563 คลิปนี้พี่โอจะคุยถึงหนังเรื่องซูมิโกะฉบับภาพยนตร์ผจญภัยสุดมหัศจรรย์ในโลกนิทานนะครับ คิดว่า YouTube คลิปนี้อาจจะเป็น YouTube Kids ไปก็ได้ เพราะว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังสำหรับเด็กเท่านั้นฉายในโรง Kids Cinema เท่านั้นนะครับ ก็จากการเข้าฉายของหนังเรื่องนี้ก็เลยทำให้ชินจังจอมแก่นป่วนแดนจินโจ้นั้นหายไปจากโรงภาพยนตร์หมดทั้งๆที่เพิ่งเข้าฉายเพียงแค่ 7 วันเท่านั้นเองหายไปแล้วโรงฉายก็น้อยฉายก็น้อยรอบด้วยนะครับ เรื่องซูมิโกะนี้ก็น้อยรอบเหมือนกันแล้วก็เจาะจงฉายเฉพาะโรง Kids Cinema แต่เป็นหนังที่เหมาะกับเด็กเป็นอย่างยิ่งครับ พ่อแม่ผู้ปกครองพี่น้องควรพาบุตรหลานมาชมกันเป็นอย่างยิ่งซูมิโกะเนี่ยเป็นตัวละครน่ารักน่ารักนะครับ มีของสะสมเป็นตุ๊กตาน่ารักน่ารักที่หลาย ๆ บ้านก็มีบ้านพี่โอห้องพี่โอก็มีนะครับ มีตัวละครที่เรารู้จักเป็นอย่างดีก็จะมีทงคัตสึเจ้าหมูทอด มี เจ้าแมว มีไดโนเสาร์เพนกวิน แล้วก็หมีขาวนะครับ 5 ตัวนี้เป็นตัวหลัก แล้วก็ตัวรองตัวเล็กตัวน้อยก็จะมีพวกฝุ่น พวกหางกุ้งทอด พวกใบหญ้า พวกชานมไข่มุก ทั้งหมดเนี้ยเป็นพวกที่เหมือนเป็นเศษเหลือของสังคมนะครับ ก็คือถ้าผู้ใหญ่ดูผู้ใหญ่ก็จะตีความให้มันเป็นปรัชญาได้นะ เด็กๆดูก็ดูเอาความน่ารัก แต่ผู้ใหญ่ดูเนี่ยมันลึกซึ้งกว่านั้น เพราะว่ามันเป็นสังคมของคนขี้อาย สังคมของคนธรรมดา สังคมของคนไม่กล้าแสดงออก คนขี้เกรงใจอย่างพี่โอนี่เป็นต้นนะครับ พี่โอชอบหลบมุม ชอบ ทำอะไรก็ไม่กล้าไม่อยากที่จะโดดเด่น อยากจะอยู่ในโลกส่วนตัว เวลาเนี่ยนั่งเก้าอี้นี้เขามีโซฟาให้ใหญ่ๆยาวๆปุ๊บอย่างนี้เราก็ไม่นั่ง เราก็หลบนั่งคนเดียวตัวเดียวที่มุมที่มันเป็นส่วนตัวนะครับ ก็เหมือนกับบรรดาซูมิโกะซึ่งเป็นหมายถึง ซูมิโกะกุราชิก็แก๊ง คนที่อยู่ชอบอยู่ติดมุมครับ ชื่อภาษาไทยเขาชื่อก๊วนติดมุม หลายๆคนก็คงมีความรู้สึกแบบนี้เช่นกัน และในฉบับการ์ตูนฉบับภาพยนตร์ฉบับนี้นะครับ พวกตัวละครทั้งหมดที่ ขี้อายชอบอยู่ติดมุมเหล่านี้ แต่ว่ามิตรภาพสูงส่งมาก จะต้องหลุดเข้าไปในโลกนิทานครับ ก็คือเนื้อเรื่องพี่โอก็จะเล่าเรื่องย่อสปอยนิดเดียว ทั้งหมดเนี้ยเขาหิวข้าว เขาอยู่ติดมุมเป็นเพื่อนที่รักกันมากมาตลอดต่างคนต่างก็เป็นเศษเหลือๆของสังคมมาตลอดนะครับ ก็หิวข้าวพากันไปกินข้าวที่ร้านของ Master Chef Master Chef จิ๋ว แล้วในนั้นก็จะมีผีตัวนึงไปทำความสะอาดแล้วเจอห้องเก็บของในห้องเก็บของมีหนังสือนิทานรอบโลกเล่มใหญ่ ซึ่ง เป็นนิทานมหัศจรรย์สามารถดูดทุกสิ่งทุกอย่างจากภายนอกเข้ามาในโลกนี้ได้ แล้วเจ้าผีตัวที่กำลังทำความสะอาดก็ถูกดูดเข้าไป แล้วในขณะที่เจ้าของร้านไม่อยู่บรรดา เพื่อนๆแก๊งติดมุมทั้งหลายเนี่ยก็เข้ามาที่ห้องใต้ดินแล้วก็พบกับหนังสือเล่มนี้และทั้งหมดก็ดูเข้าไปในโลกนิทานมหัศจรรย์ทั้งหลายซึ่งนิทานนี้ก็เป็นนิทานที่เรารู้จักกันไปอย่างดีอย่างเช่นโมโมทาโร่หนูน้อยหมวกแดงลูกเป็ดขี้เหร่อาหรับลาตี และอีกหลายๆเรื่องนะครับก็ ต่างคนต่างก็กระจัดกระจายไปอยู่ในโลกต่างๆแล้วก็ไปสร้างความพบกับความตื่นเต้นมหัศจรรย์ผจญภัยสนุกสนานในโลกต่างๆทั้งหมดจะต้องใช้ความกล้าความขี้อายเข้าแก้ไขสถานการณ์อาจจะแก้ไขไม่ได้แต่สิ่งที่จะทำช่วยได้ก็คือมิตรภาพแล้วก็น้ำจิตน้ำใจอันงดงามของพวกเขาทั้งหลายนั่นเองนะครับที่จะฝ่าฟันผจญภัยในนิทานต่างๆแล้วก็กลับมาเจอกันในที่สุด ทุกคนจะได้รู้จักกับเพื่อนใหม่พี่โอจะรักมากเลยตัวละครที่คือตัวละครในนี้คือลูกเจี๊ยบนะครับพี่โอรักมากชอบมากตัวนี้เป็น คนที่อยู่ในโลกนิทานแล้วก็มีเจ้ายักษ์มีหมาจิ้งจอกหมาป่าลิง ไก่ฟ้าอื่นๆอีกหลายๆตัวที่เราจะหลงรักอย่างถอนตัวไม่ขึ้นนะครับส่วนตัวละครหลักของเราที่อยู่ในโลกภายนอกถึงคราวที่จะต้องแยกจากกันก็จากกันด้วยอัธยาศัยไมตรีเรื่องนี้จบแบบ happy ending อยู่แล้วเพราะว่าเป็นหนังเด็กพ่อแม่พ่อผู้ปกครองก็ควรพาบุตรหลานไปชมให้ได้นะครับก็ไม่มีพิษไม่มีภัยใดๆไม่เหมือนชินจังซึ่งติดเรทผู้ใหญ่ไม่ควรพาเด็กไปดูเป็นหนังของผู้ใหญ่แต่เรื่องนี้เป็นหนังเด็กแท้ๆเลยครับวัยรุ่นหรือผู้ใหญ่ที่ไม่มีใจรักเด็กเนี่ยอาจจะดูไม่สนุกแต่ถ้าคนรักเด็กอย่างเราชอบแน่นอนพี่โอเป็นคนรักเด็กแล้วก็ชอบสะสมของน่ารักน่ารักชอบตุ๊กตาซูมิโกะชอบ หลายๆอย่างที่เป็นแอนิเมชั่นแอนิเมะญี่ปุ่นชอบความเป็นญี่ปุ่นชอบแอนิเมชั่นรับรองดูเรื่องนี้ถูกใจแน่นอนแต่ข้อเสียก็คือสั้นมากครับเรื่องนี้ราคาตั๋วเท่าๆกับเรื่องอื่นแต่ถ้าใช้ M Pass ก็ไม่เป็นไรหรอก ค่าตั๋วเท่ากับเรื่องอื่นนะครับพี่โอดูราคาวันนี้ก็260ก็ แต่ความยาวของหนังแค่1ชั่วโมงและหนังเรื่องนี้ตัวละครไม่พูดนะครับแต่ว่าดนตรีเพราะมากดนตรีประกอบ เป็นสไตล์ญี่ปุ่นเพราะมากก็มีหลายแนวมีแนวเทคโนด้วยมีแนวพื้นเมืองด้วย แนวป๊อปแนวคลาสสิก เพราะจริงๆครับแต่ว่า sound จะออกเป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะครับก็คนชอบญี่ปุ่นชอบอยู่แล้วล่ะ คำบรรยายเป็นภาษาไทยจะมีตัวหนังสือบรรยายเป็นคำพูดของตัวละครและก็จะมี นักพากย์ผู้ชายพากย์ตลอดเรื่องให้ฟังบรรยายตลอดเรื่องว่าเรื่องจะเป็นยังไงมายังไงแทนคำพูดของตัวละครนะครับแต่ว่าตัวผู้หญิงที่แทนคำพูดของ นิทานเสียงเบาไปฟังไม่ค่อยชัด ฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง ก็เป็นข้อติเล็กๆน้อยๆพี่โอโดยส่วนตัวก็ให้เรื่องนี้ได้ถึง 8 เต็ม 10 และเป็นเรื่องที่มีคะแนนสูงสุดใน IMDb สัปดาห์นี้ของหนังที่เข้าใหม่ทั้ง 3 เรื่องนะครับ มาชมกันให้ได้ ชอบใจให้พี่โอคุยเรื่องหนังเรื่องเพลงเรื่องกินเรื่องเที่ยวเรื่องของสะสม เรื่องสนุกกับภาษาไทยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างไลค์วิวแชร์ไม่เอาเก้าอี้ล้อหมุนนะครับ กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่ง พบกันในเพจ OKnitithep ด้วย หรือจะมาเป็นเพื่อนเฟซกันที่ facebook.com/nitithepok ด้วยครับ youtube.com/oknitithep facebook.com/oknitithep พบกันในคลิปต่างๆ หรือจะมาเจอไลฟ์ประมาณเดือนละ 2 ครั้งก็ได้นะครับ ถ้ายังไม่เจอคลิปใหม่ หรือยังไม่เจอไลฟ์ครั้งใหม่ก็ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆได้ คลิปไหนดูแล้วดูซ้ำก็ได้นะครับ แล้วเจอกันในการรีวิวเรื่องอื่นๆ หรือเป็นคลิปประเภทอื่นๆก็ได้ครับ พบกันในคลิปต่างๆครับ สวัสดีครับ